จงมาเวียนว่ายตายเกิด
โยมต้น รีบกลับไปทำเพลงของโยมให้เสร็จเถอะนะ ที่นี่เราจัดการเอง
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม ManyBlack จาก The Zax Team ก็เดินทางกันมาถึง สี่ episode นะครับสำหรับรายการที่เราจะมาคาดเดากันว่าจะมีผีตัวไหนที่จะมาเป็นผู้ล่า แล้วมีให้เล่นภายในเกม Home Sweet Home Survive ครับ พร้อมทั้งกับเล่าประวัติผี และข้อมูลของผีตัวนั้น ให้คุณผู้ชมได้ฟังสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ สี่ แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูตอนที่ หนึ่ง สอง และ สาม ได้ที่channel นี้เลยนะครับ แล้วผีในคลิปของวันนี้ครับเป็นผีจากต่างประเทศก็คือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้จักว่าผีของประเทศเขาเนี่ยเป็นยังไง ก็ตอนที่มาหาข้อมูลนี่แหละครับ ซึ่งผีจะมีกี่ตัว ข้อมูลของผีเป็นยังไง หน้าตาแบบไหน ต้องรอดูภายในคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ คิดว่าจะมีผีตัวไหนที่จะมาเป็นผู้ล่าภายในเกม นอกเหนือจากผีที่เคยเห็นมาในเกมภาคก่อนๆ ทั้ง Home Sweet Home อี พี ที่หนึ่ง Home Sweet Home อี พี ที่สอง ที่ไม่ใช่เบล ที่ไม่ใช่ลาตี ที่ไม่ใช่เป็ดหรือที่ไม่ใช่ที่เคยเห็นในเกมภาคก่อนๆนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย เม้นเข้ามาครับ เม้นเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับ เม้นมาเลย แบบว่าอยากให้มีผีหัวขาดครับ มันสามารถถอดหัวปลาใส่เซอร์ได้ หรืออยากให้มีผีตานีครับ มันสามารถยกต้นกล้วยฟาดเซอร์ได้ อยากให้มีบัดดี้แมรี่ครับพี่ มันสามารถที่จะวาร์ปทะลุกระจกไปได้ครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไอเดียมีประโยชน์มากๆนะครับที่จะช่วยให้เกมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ไม่แน่นะครับคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอาจจะถูกหยิบยกไปใช้ภายในเกมก็ได้นะเอาละครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ผมก็พร้อมแล้วที่จะเล่าประวัติผีแต่ละตัวให้คุณผู้ชมได้ฟัง งั้นไปกันเลยครับ ผีตนที่หนึ่งผีคาปรี คาปรีหรือคาเปรนั้นเป็นปีศาจรูปร่างคล้ายคนอาศัยอยู่ในป่าลึกเป็นปีศาจที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นมะม่วง ต้นมะขาม หรือแม้กระทั่งกอไผ่ ลักษณะของคาปรีนั้นมีเรื่องเล่ากล่าวไว้ว่ามีลักษณะเป็นผู้ชาย สูงใหญ่ มีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เนื้อตัวเป็นสีน้ำตาล และมีขนขึ้นตามตัว คาปรีบางตนจะมีเขาและนุ่งผ้าเตี่ยว จุดสำคัญของคาปรีนั้น เมื่อมันปรากฏตัวให้คนเห็น มันจะปรากฏตัวพร้อมกับสูบยาหรือสูบไป และจะนั่งอยู่ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ที่มันสิงอยู่คาปีนั้นปกติแล้วจะมีนิสัยขี้เล่น ชอบแกล้งคน มีความเจ้าเล่ห์สูง มันจะปรากฏตัวให้เห็นก็ต่อเมื่อ มันอยากให้คนคนนั้นเห็นเท่านั้น ถ้าคนไหนที่มันไม่อยากให้เห็น คาปรีก็จะไม่ปรากฏตัวให้เห็น ซึ่งคาปรีจะเป็นคนเลือกเองว่าจะให้คนคนนั้นเห็นหรือไม่ และก็มีอีกตำนานหนึ่งกล่าวไว้ว่าคาปรีจะมีวิธีการหลอกคน โดยทำให้สภาพแวดล้อมภายในป่าเปลี่ยนไป ทำให้คนที่เดินป่าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นผู้ชำนาญเส้นทางหรือเป็นมือใหม่ก็ตาม จะทำให้หลงป่าอยู่เสมอๆ ปกติแล้วในมือของคาปรีเนี่ยข้างในข้างหนึ่งจะถือยาสูบหรือถือไป ส่วนอีกข้างหนึ่งสำหรับคาปรีบางตน มืออีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ถือยาสูบจะถือก้อนหินสีขาว รูปร่างขนาดเท่าถั่วเขียว จนถึงไข่นกกระทาถือติดตัวเอาไว้เสมอ หากผู้ใดสามารถเก็บหรือได้หินสีขาวเนี่ยมาครอบครองได้ จะทำให้สามารถขอพรกับคาปีได้หนึ่งประการ ไม่ว่าจะเป็นพรแบบไหน คาปีก็สามารถดลบันดาลให้พรนั้นเป็นจริงได้โดยแลกกับหินก้อนนั้นคืนก็ถือว่าเป็นผีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและมีความที่แบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนถ้าอยากให้เห็นก็จะให้เห็นเองถ้าไม่อยากให้เห็นก็คือจะไม่เห็นเลยแถมยังสูบไปสูบยาสูบสิงอยู่ในต้นไม้แกล้งคนทำให้หลงป่าด้วยซึ่งเป็นผีที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงมากๆไปกันต่อสำหรับผีตัวที่สองครับผีตัวที่สองผีทิกบาลังทิกบาลังเป็นอสุรกายในแถบป่าของฟิลิปปินส์เฉกเช่นเดียวกับคาปลีอาศัยอยู่ในป่าลึกเหมือนกันว่ากันว่าทิกบาลังนั้นเปรียบเสมือนเจ้าป่าเจ้าเขาคอยดูแลความเรียบร้อยและความสงบภายในป่าทิกบาลังจะมีลักษณะมีหัวเป็นม้าตัวเป็นคนมีขาเป็นกีบเท้าเหมือนม้าและมีในตาสีแดงถึงจะมีรูปร่างลักษณะร่างกายคล้ายๆกับม้าแต่ทิกบาลังก็สามารถเดินด้วยขาสองขาไม่ต่างกับคนเป็นผีที่มีนิสัยไม่ชอบเสียงดังรักสันโดษจะไม่ทำร้ายมนุษย์หากไม่โดนทำร้ายก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าป่าในแต่ละครั้งเราควรจะขออนุญาตก่อนเข้าไปเสมอๆโดยการตะโกนร้องขออนุญาตเข้าไปในป่าและที่สำคัญจะต้องไม่ทำอะไรผิดกฎของป่าด้วยทิกบาลังถึงแม้ว่าจะเป็นอสุรกายเป็นผีครึ่งคนครึ่งม้าแต่มันก็ยังมีวิชาอาคมที่สามารถทำให้คนเนี่ยหลงป่าได้ถึงแม้ว่าคนคนนั้นน่ะจะมีความเชี่ยวชาญเส้นทางภายในป่าแค่ไหนก็สามารถที่จะหลงป่าได้เหมือนกันอีกทั้งยังสามารถที่จะกลายร่างเป็นคนและล่องหนได้แต่ก็ยังมีทิกบาลังบางตนย้ำว่าบางตนเท่านั้นที่มีความดุร้ายมากๆและเข้าทำร้ายมนุษย์ก่อนโดยการใช้กีบเท้าของมันกระหน่ำเหยียบลงไปบนตัวของผู้โชคร้ายจนร่างกายมีความสาหัสก่อนที่ทิกบาลังจะลากเข้าไปในป่าลึกและหายไปก็ถือว่าเป็นผีที่เหมือนกับเจ้าป่าเจ้าเขาถ้าเกิดว่าไปเจอก็ต้องลุ้นเอาครับว่าทิกบาลังตนเนี้ยจะเป็นทิกบาลังปกติหรือว่าเป็นทิกบาลังที่ดุร้ายถ้าเกิดว่าเป็นทิกบาลังที่ปกติแค่เราแบบทำตามกฎของป่าไม่ไปยุ่งไม่ทำผิดกฎไม่ไปลบหลู่ขออนุญาตเรียบร้อยก็น่าจะเดินทางได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าโชคร้ายไปเจอทิกบาลังที่มีความดุร้ายอยู่แล้วก็จะโดนเข้าทำร้ายก่อนยังไงก็ตามถ้าคุณผู้ชมไปเดินป่าไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือที่ฟิลิปปินส์หรือที่ไหนก็ตามอย่าลืมขออนุญาตเข้าป่าด้วยนะครับและไปกันต่อกับผีตนที่สามครับผีมานานังกันเป็นภูตผีในความเชื่อของชาวฟิลิปปินส์ที่เกิดมาจากหญิงสาวที่มีปีกเป็นค้างคาวมีเขี้ยวแหลมคมมีขนขึ้นเต็มตัวแต่มีร่างกายแค่ครึ่งท่อนบนส่วนครึ่งล่างนั้นจะเป็นไส้และเครื่องในห้อยออกมาคล้ายกระสือของบ้านเราการกลายเป็นมานานังกันนั้นว่ากันว่าเป็นหญิงสาวที่ใช้เวทมนต์ดำบางประเภททำให้ตนเองโดนมนต์แล้วกลายเป็นมานานังกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนกับกระสือเป๊ะเลยนะครับการเป็นกระสือเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำผิดกฎทำผิดคู่เล่นมนต์ดำเล่นของแล้วของเหล่านั้นน่ะย้อนกลับเข้าหาตัวเองแล้วก็กลายเป็นกระสือซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากสำหรับมานานังกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเป็นมานานังกันโดยสมบูรณ์นั้นต้องมีไข่ของลูกไก่สีดำว่ากันว่าลูกไก่สีดำจะถูกฝังไว้ในตัวมานานังกันและลูกไก่นั้นจะจิกกินเครื่องในจนมานานังกันตาย คำว่ามานานังกันนั้นในภาษาตากาล็อตหมายถึงถอดหรือแยกส่วน มานานังกันจะออกหากินตอนกลางคืน โดยใช้ปีกค้างคาวของมันบินออกหาเหยื่อ หากเป็นผู้ชายมันจะบินโฉบเพื่อควักไส้และหัวใจไปกิน และมันจะบินกลับมาเพื่อดูดเลือดซ้ำอีกด้วย แต่อาหารโปรดของมันคือเลือดประจำเดือน เด็กทารกหรือรกของทารกแรกเกิด ถ้าหากมันเจอผู้หญิงท้องอ่อนหรือท้องแก่ๆ มันจะเอาเด็กออกมา แล้วควักกินตับไตดูดเลือดและกินเด็กทารกคนนั้นแถมด้วยการผ่าช่องอกเพื่อกินหัวใจของเด็กทารกและทิ้งซากของเด็กทารกนั้นไว้ให้คนเป็นแม่ตรอมใจตาย เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนท้องคนเป็นสามีก็จะเข้าไปเฝ้าภรรยา พร้อมกับถือเกลือเอาไว้ป้องกันผีมานานังกัน เพราะว่ามานานังกันกลัวสิ่งอยู่สามสิ่งก็คือเกลือกระเทียมและแสงแดด การกำจัดมานานังกันนั้น เราจะต้องหาร่างต้นของมันให้เจอ โดยตัวของมานานังกันจะออกหากินห่างจากร่างต้นประมาณ ห้าสิบ เมตร เมื่อเจอร่างต้นแล้วให้นำกระเทียมตำและเกลือมาทาลงบนส่วนท่อนล่างของมานานังกัน จะทำให้ผิวบริเวณนั้นลุกไหม้หรือเสียหาย และมานานังกันจะไม่สามารถที่จะกลับเข้าร่างได้ จากนั้นรอจนกว่าจะเช้า เมื่อมานานังกันถูกแดดก็จะตายในที่สุด ก็เป็นอีกผีตนหนึ่งนะครับที่มีความเหมือนกระสือนะครับ กระสือก็คล้ายๆมานานังกันเหมือนกัน ถ้าเป็นกระสือนะครับ เวลาออกหากินก็คือออกหากินตอนกลางคืน โดยการถอดหัวและไส้ออกไป แล้วก็มีจุดอ่อนเหมือนกันด้วย ก็คือมีคนรู้ว่าร่างต้นอยู่ที่ไหน ก็จะเข้าไปทำร้ายร่างต้นนั้นได้ ทำให้กระสือหรือมานานังกันเนี่ยไม่สามารถกลับเข้าร่างเดิมได้ และก็จะตายในที่สุด ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับสามผีโหดในฟิลิปปินส์ที่ผมคิดว่าอาจจะมาเป็นผู้ล่า และมีให้เล่นในเกม Home Sweet Home Survive ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าจะมีตัวอื่นเพิ่มเติมอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ เพิ่มเติมข้อมูลผีในส่วนไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทั้งผม และคุณผู้ชมท่านอื่นๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นผีของประเทศอะไร กดติดตามมาให้ดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ManyBlack จาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม